จดหมายราชการถึงนายกรัฐมนตรี ควรใช้คำขึ้นต้น และคำลงท้ายของจดหมายว่าอย่างไร ก่อนอื่นเลยเราต้องรู้ก่อนว่ากราบเรียนเนี่ยใช้กับใครบ้าง ซึ่งกราบเรียนจะใช้กับบุคคลสำคัญ สิบห้า คนดังต่อไปนี้ครับ จะสังเกตเห็นว่ามีนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยถูกไหมครับ กลับมาที่ข้อสอบของเรา ดังนั้นช้อยข้อคอควายกับข้ององูเราจะตัดทิ้งไปนะเหลือกอไก่กับขอไข่ ตรงนี้ให้ดอกจันไปเลยครับว่าถ้าเราใช้กราบเรียนคำลงท้ายของจดหมายของเราจะต้องขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งครับ ต้องมีอย่างยิ่งด้วย เพราะสองอันนี้เขาคู่กัน แล้วก็จำไปเลยว่าถ้าเราใช้เรียน เราก็ต้องใช้ขอแสดงความนับถือเฉยๆ ตรงนี้ใช้กับบุคคลทั่วไป ส่วนตัวนี้ใช้กับบุคคลสำคัญ รวมถึงนายกรัฐมนตรีด้วย ดังนั้นข้อนี้ตอบกอไก่ครับ